สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดู Tyrell IVE กันนะครับ Tyrell เป็นจักรยานแบรนด์ญี่ปุ่น ผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นครับ สีเป็น powder coat ที่มีความสวยงามเรียบร้อยและทนทานครับ ตัวเฟรมเนี่ยวัสดุจะเป็น chromoly ซึ่งมีความแข็งแรงสูงทำให้การออกแบบเฟรมในลักษณะท่อเพรียวบางนะครับทำได้โดยที่ยังมีความแข็งแรงอยู่ ดีไซน์ของตัว IVE เนี่ยจะให้ลุคที่เรียบง่ายแต่เท่ครับ มีความโดดเด่นไม่ซ้ำใคร รูปทรงไม่เถอะทะคล่องตัว ตัวเฟรมจะเป็นท่อรูปสามเหลี่ยมที่มีความเป็น aerodynamic อยู่ครับ การพับก็จะเป็นลักษณะม้วนหางหลัง จะพับเก็บได้เรียบร้อยและช่วยให้การปั่นมีความเสถียรมากครับ วิธีการพับกางนะครับก็ง่ายๆครับ การกางนะครับ ขั้นแรกปรับหลักอานขึ้น จากนั้นก็เอาคอพับขึ้นมาครับ ต่อมากางล้อหน้าครับ โดยการดึงสลักออกก่อน แล้วก็เสียบสลักคืน แล้วก็หมุนจุดพับให้แน่น สุดท้ายยกจักรยานขึ้นม้วนล้อหลังให้เข้าล็อก พร้อมปั่นได้เลยครับ การพับนะครับ ให้หมุนขาบันไดด้านซ้ายไปด้านหน้าเฉียงลง จากนั้นกดปุ่มกลไกสีแดงม้วนล้อหลังกลับเข้ามา ดึงสลักออกพร้อมกับปลดจุดพับ แล้วก็พับล้อหน้าม้วนกลับมา จากนั้นเสียบสลักคืนเข้าไปครับ จากนั้นพับคอลง พร้อมกับเอาหลักอานปรับลงครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ Tyrell IVE นะครับ จะเป็นจักรยานล้อ 18 นิ้ว ตัวเฟรมเนี่ยเป็น chromoly ครับ ผลิตด้วยวิธีการ hydroforming ชุดเกียร์คือ Shimano Claris 8 Speed จานเป็นจาน Tyrell 58T มีตัว Elastomer ลดแรงกระเทือนจากล้อหลังครับ มาพร้อมบังโคลน น้ำหนักอยู่ที่ 11.5 กิโลกรัมครับ ส่วนตัว IVE Sport นะครับ จะแตกต่างจาก Tyrell IVE ธรรมดาตรงที่ชุดเกียร์นะครับ จะเป็น Shimano Solar 9 Speed ครับ ส่วนตัว Elastomer ซับแรงกระเทือนนะครับ จะเป็นแบบสปริงครับ ทำให้สามารถซับแรงกระเทือนได้ดียิ่งขึ้นครับ หลักอานเป็นแบบ lightweight บวกกับเบาะที่เป็นแบบสปอร์ตครับ ชุดคอก็จะเป็นแบบ lightweight ครับ ที่มีการยื่นระยะ ตัวคอของตัวสปอร์ตเนี่ยจะยื่นไปข้างหน้านะครับ มากกว่าตัวธรรมดาครับ ส่วนยางนะครับเป็นยาง Schwalbe Kojak ตัวนี้จะไม่มีบังโคลนนะครับ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตและลดน้ำหนักให้เบาลงครับ น้ำหนักรวมแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 11 กิโลกรัมครับ จะเบากว่าตัว IVE ปกติอยู่นิดหน่อย เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Tyrell IVE สวยถูกใจไหมครับ สำหรับคันต่อไปเนี่ยจะเป็นรุ่นไหนรอติดตามได้เลยครับ